นี่คือเรื่องราวแห่งความหวังและกำลังใจที่สร้างรอยยิ้มและความสุขให้เกิดขึ้นกับผู้ต้องขังในเรือนจำและทัณฑสถาน นับเป็นพระมหากรุณาธิคุณอย่างหาที่สุดมิได้ พระบาทสมเด็จพระเจ้าอยู่หัว เสด็จพร้อมด้วยเจ้าคุณพระสินีนาถพิลาสกัลยาณี เยี่ยมชมพื้นที่การจัดการฝึกอบรมและโคกหนองนาในบริเวณเรือนจำ โดยในวันที่ แปด พฤศจิกายน สองพันห้าร้อยหกสิบสาม เสด็จพระราชดำเนินตรวจเยี่ยมและให้กำลังใจเจ้าหน้าที่ ครูพาธรรม และผู้ต้องขังที่ทัณฑสถานหญิงกลาง และในวันที่ หนึ่ง ธันวาคม สองพันห้าร้อยหกสิบสาม ที่เรือนจำกลางคลองเปรม ผลแห่งความสำเร็จและความร่วมมือร่วมใจของทุกคนทุกฝ่ายที่มาจากน้ำพระราชหฤทัยและยังได้ทรงติดตามการดำเนินงานด้วยพระองค์เอง ยังความปลื้มปิติและซาบซึ้งในพระมหากรุณาธิคุณอย่างหาที่สุดมิได้ ซึ่งจะเป็นกำลังใจให้ทุกคนมุ่งมั่นที่จะสานต่อความหวังต่อไป ตามที่พระบาทสมเด็จพระเจ้าอยู่หัวทรงพระกรุณาโปรดเกล้าโปรดกระหม่อมพระราชทานโครงการพระราชทานโคกหนองนาแห่งน้ำใจและความหวังกรมราชทัณฑ์ โดยการประยุกต์ทฤษฎีใหม่แบบชาวบ้าน ปั้นโคกขุดหนองทำนา เป็นการสร้างต้นแบบเกษตรทฤษฎีใหม่ในพื้นที่ขนาดเล็กสามารถดำเนินการได้ในทุกเงื่อนไขของพื้นที่ ในระหว่างดำเนินการจะมุ่งเน้นการปรับเปลี่ยนพื้นฐานแนวความคิด ฝึกวินัย ลงมือปฏิบัติ แก้ปัญหาจริง เพื่อให้ผู้เข้ารับการอบรมสามารถพึ่งพาตนเองให้ดำรงชีวิตได้อย่างพออยู่พอกินสามารถประกอบอาชีพเลี้ยงตนเองและครอบครัวได้เมื่อออกไปภายนอกและช่วยเหลือผู้อื่นที่มีความเดือดร้อน ดอกผลแห่งความสำเร็จนี้มีจุดเริ่มต้นโดยเจ้าคุณพระสินีนาถพิลาสกัลยาณีได้รับและน้อมนำพระบรมราโชบายของพระบาทสมเด็จพระเจ้าอยู่หัวสานต่อพระราชปณิธานด้วยการลงมือทำโคกหนองนาแห่งน้ำใจและความหวังโดยเริ่มทดลองทำที่ทัณฑสถานหญิงกลางเป็นแห่งแรกเพื่อทำให้เห็นว่าแม้ในบริเวณที่มีพื้นที่เล็กๆก็สามารถทำได้เพื่อเป็นแนวทางให้ที่อื่นๆนำไปปฏิบัติด้วยตัวเองต่อไป อีกทั้งยังเป็นแนวพระบรมราโชบายที่ทรงห่วงใยในเรื่องการเตรียมความพร้อมก่อนปล่อย เพื่อเสริมความเชื่อมั่น เพิ่มพูนทักษะและความรู้ที่ถูกต้อง เป็นทั้งองค์ความรู้และภูมิคุ้มกันที่ผู้ต้องขังจะนำไปใช้ได้ในชีวิตประจำวันหลังพ้นโทษต่อไป ด้วยทรงน้อมนำหลักแนวพระราชดำริของปรัชญาเศรษฐกิจพอเพียงในพระบาทสมเด็จพระบรมชนกาธิเบศรมหาภูมิพลอดุลยเดชมหาราชบรมนาถบพิตรสู่การปฏิบัติเพื่อความสุขของทุกคนทุกฝ่ายร่วมกัน โคกหนองนาคือการปรับประยุกต์เกษตรทฤษฎีใหม่มาลงสู่การปฏิบัติที่เป็นรูปธรรมซึ่งได้ถูกนำมาประยุกต์ใช้ในพื้นที่ขนาดเล็กเพื่อเป้าหมายของความสุขความสบายใจที่ได้ร่วมกันสร้างพื้นที่เล็กๆในเรือนจำให้กลายเป็นพื้นที่สีเขียวพื้นที่อาหารพื้นที่ทำงานร่วมแรงร่วมใจพื้นที่แห่งความสามัคคี วันนี้ผู้ต้องขัง สามหมื่นเก้าพันแปดสิบเอ็ด คนจากเรือนจำ หนึ่งร้อยสามสิบเจ็ด แห่งที่ได้รับพระราชทานอภัยโทษปี สองพันห้าร้อยหกสิบสาม และผ่านการอบรมโครงการโคกหนองนาแห่งน้ำใจและความหวัง พร้อมที่จะสืบสานพระราชปณิธานดำรงชีวิตอย่างพออยู่พอกินประกอบอาชีพสุจริตกลับสู่สังคมอย่างมีคุณภาพ ผู้ต้องขังทั้งคนไทยและชาวต่างชาติจะได้รับการฝึกอบรม สิบสี่ วันทั้งด้านทฤษฎีได้ร่วมคิดร่วมทำร่วมแก้ปัญหาและลงมือปฏิบัติสร้างโคกหนองนาแหล่งอาหารพอกินให้เป็นจริง
หลังจากที่ได้เข้าโครงการของ พระองค์ท่านนะคะ แค่ สิบสี่ วันทำให้ความคิดเปลี่ยนเลยค่ะ
คืออย่างพวกเราออกไปพ้นโทษเนี่ยหางานเขายากแต่ที่คือเนี่ย วิชาที่สามารถเอาตัวรอดได้
การสร้างโคกเพื่อให้เป็นที่อยู่อาศัย การทำหนองเพื่อเก็บน้ำหรือการทำคลองไส้ไก่นะเพื่อให้พื้นที่เรามีความชุ่มชื้น ซึ่งสิ่งต่างๆเหล่านี้ทำให้ผมมีความรู้เรื่องของการทำเกษตรให้มากขึ้น
โคกหนองนาสามารถเป็นที่พักอาศัย สามารถเป็นแหล่งอาหารที่ทำให้เรามีกินมีใช้ พอกินพออยู่พอใช้พอร่มเย็นในชีวิตประจำวันได้ค่ะ มันคือชีวิตของดิฉันเลยค่ะ
ที่สำคัญได้นำไปสู่การปรับเปลี่ยนแนวคิดสร้างความหวังเพื่อให้ผู้ต้องขังพร้อมกลับสู่สังคมด้วยความเชื่อมั่นในตนเองมีเพื่อนมีมิตรมีความรู้มีอาชีพสุจริตพึ่งพาตัวเองได้เป็นแนวทางในการก้าวย่างสู่ชีวิตใหม่อย่างมั่นคง
เราเนาะเรา ต้องโทษด้วยคดียาเสพติด มันเป็น สิ่งที่หาเงินเร็ว เร็วมาก แต่ชีวิตไม่ยั่งยืน ตั้งแต่หนูมาทำโคกหนองนานี่ก็ทำให้ความคิดหนูเปลี่ยนค่ะ ออกไปแล้วก็เราทำอาชีพแบบนี้เราก็ทำได้ เราทำอาชีพที่สุจริต มีกินพอกินพออยู่พอใช้
หลังจากที่ได้เข้ามารับการอบรมแล้วเนี่ย มันทำให้เราได้คิดว่าจริง ๆ แล้วเนี่ย เราสามารถจะเอาทฤษฎีแล้วก็ปรัชญาของโคกหนองนาเนี่ยไปปรับใช้ได้หลายอย่าง ให้เรารู้จักอยู่อย่างพอเพียง ปลูกในสิ่งที่เรากินกินในสิ่งที่เราปลูก เนลสันแมนเดลาครับเขาบอกว่าถ้าอยากรู้ว่าประเทศนั้นมันเป็นยังไงเนี่ย ให้ดูว่าประเทศนั้นจัดการกับคนที่จนที่สุด ต่ำต้อยที่สุดในประเทศนั้นอย่างไรซึ่งในหลวงรัชกาลที่สิบท่านท่านยังทรงเล็งเห็นพวกเรา ยังเห็นคุณค่าความเป็นมนุษย์ของพวกเรา ส่งครูพาธรรม ส่งจิตอาสาทั้งหลายมาสอนพวกเรา เรายังได้วิชาความรู้พวกนี้ออกไป
อยากจะขอบคุณพระองค์ท่านครับเพราะว่าท่านให้โอกาสพวกเราครับ หลังพ้นโทษนี่ผมจะเอาทีมผมส่วนหนึ่งครับเป็นทำโคกหนองนาครับ ออกไปก็ปฏิบัติเลยครับ
เรื่องราวแห่งความหวังและกำลังใจผ่านโครงการพระราชทานโครงการโคกหนองนาแห่งน้ำใจและความหวังเปรียบเสมือนแสงแห่งความหวังจากน้ำพระราชหฤทัยที่สาดส่องนำทางให้ผู้คนที่เคยหลงเดินทางผิด ได้มีโอกาสพัฒนาตัวเองยกระดับจิตใจเติมความรู้เปิดความคิด กลับคืนสู่สังคมด้วยชีวิตใหม่อีกครั้ง
พระทัยที่ ทรงเมตตามากกับลูกๆอย่างพวกเราที่ว่าท่านทรงทอดพระเนตรเห็นว่า สิ่งที่พวกเราที่ว่าคนที่คนอื่นที่คนภายนอกเรียกว่าคนในคุก ว่าตอนแรกไม่มีความหมายแต่ท่านทรงทอดพระเนตรเห็นว่าพวกผมอะ เหมือนลูกท่านอีกคนนึงที่ว่าให้โอกาสให้ความรู้ให้ทุกสิ่งทุกอย่างให้เราสามารถกลับตัวเอาไปใช้กับชีวิต ข้างหน้าได้ครับผม
I want to thank His Majesty for giving me the opportunity to have the Thai smile. As they always say that Thailand is a land of smile, and we found that smile here doing Khok Nong Na of compassion and hope.